สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเมียปลัดอบต.ฉีดเข็ม 3 กลับบ้านทรุดอีกวันดับ วันที่ 17 มกราคม 2565 นายบุญนาคพรหมมีปลัดอบต.ทุ่งฝายอำเภอเมืองจังหวัดลำปางร้องเรียนต่อสื่อมวลชนหลังนางมัสลินพรหมมีอายุ 49 ปีภรรยาตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลังอบต.นิคมพัฒนาจังหวัดลำปางไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่ 3 กลับมาบ้านได้ 1 วันก็เสียชีวิตลงโดยร้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องพิจารณาเยียวยาช่วยเหลือด้วยนายบุญนาคเผยว่าภรรยาของตนฉีดเข็มที่ 1 ยี่ห้อซิโนแวคเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2564 มาฉีดเข็ม 2 ยี่ห้อแอสตราเซเนกาเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2564 และมาฉีดเข็ม 3 ยี่ห้อไฟเซอร์เมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมาจากนั้นก็มีอาการหายใจติดขัดส่งโรงพยาบาลแพทย์บอกว่าคลื่นหัวใจปกติดีจึงให้ยาคลายกล้ามเนื้อมากินที่บ้านจนวันที่ 13 มกราคมภรรยาก็ไปทำงานปกติจนช่วงเย็นได้บอกให้ตนมารับที่ทำงานก่อนจะล้มหน้าบ้านและเสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาลแพทย์ระบุว่าหัวใจล้มเหลวทั้งนี้ภรรยาตนไม่มีโรคประจำตัวมีเพียงอาการไมเกรนหลังการเสียชีวิตก็ได้ยื่นเรื่องขอความเป็นธรรมแม้ชีวิตคนกับเงินจะแลกกันไม่ได้แต่ก็หวังได้เงินชดเชยเป็นทุนการศึกษาให้ลูกทั้ง3คนที่เสียแม่ไปส่วนพิธีศพนั้นจะทำการฌาปนกิจในวันที่ 20 มกราคมนี้ด้านนายแพทย์ประเสริฐกิจสุวรรณรัตน์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางเผยว่าได้รับเรื่องร้องเรียนไว้แล้วเตรียมส่งให้หน่วยงานพิจารณาโดยจะมีคณะกรรมการระดับพื้นที่พิจารณาคาดว่าใช้เวลาไม่เกิน 10 วันก็น่าจะสามารถรับเงินช่วยเหลือเบื้องต้นได้อย่างไรก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ